สวัสดีค่ะทุกคนโบ๊ทมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ชาวสายฝอนั่นแหละนะ ชาวสายฝอควรรู้ไว้ <laughs> คุณหาสามีฝรั่งอ่ะ คุณก็คิดถึงว่าตัวฉันเนี่ยอยากมีสามีที่ดูแลฉัน ให้ความสะดวกสบายในชีวิตของฉันได้ทำให้ชีวิตฉันเนี่ยมีความสุขแล้วคุณคิดหลังจากนี้ไหม หลังจากที่คุณไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง ก็คิดไง เมื่อสามีให้ความสุขฉันทำให้ฉันมีชีวิตที่ดี ฉันก็จะดูแลเขาให้ดี ฉันก็จะดูแลบ้านให้เขา ฉันก็จะดูแลเสื้อผ้าเขาทำอาหารให้เขาหลาย ๆ อย่าง คิดถึงธรรมดาทั่ว ๆ ไป จากที่โบ๊ทอยู่กับมิสเตอร์เนี่ยนะโบ๊ทก็ทำทุกสิ่งนี่แหละ สิ่งที่โบ๊ทไม่ได้ช่วยเหลือเขาได้เลยคือเรื่องการเงิน ใครที่อยู่ในสถานะแบบโบ๊ทเนี่ยนะ ฟังไว้แล้วก็ลองคิดนะโบ๊ทไม่ได้ทำงานที่มีรายได้มากพอที่จะช่วยเหลือเขาเรื่องการเงิน เขาก็ไม่ได้เรียกร้อง เขาไม่เคยบอกเลยว่าโบ๊ทอะต้องทำงานเพื่อจะเอาเงินไปช่วยเหลือเขา เขาไม่เคยพูด เขาบอกว่าเขาดูแลได้ จากการที่โบ๊ทอยู่กับเขามาเนี่ยนะ สิ่งที่โบ๊ทเห็นหนักๆเลยเนี่ย คือค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน <laughs> หัวเราะได้ แต่หัวเราะแบบไม่รู้จะช่วยเขายังไงไง <laughs> ก็เลยหัวเราะขึ้นมา ไม่ได้หัวเราะแบบขำหรือดีใจหรือเสียใจนะ คือหัวเราะว่าไม่รู้จะช่วยเขายังไงไง มิสเตอร์ซ่อมบ้านแต่ละครั้งเนี่ยนะ ค่าใช้จ่ายบ้านเนี่ย แพงมากนะเราอย่าพูดถึงว่าอยู่ไทยก็แพง ที่นี่มันแพงหลายเท่าเพราะค่าเงินไง ค่าเงินมันแพงกว่าประเทศไทยตั้ง30เท่าอ่ะ ก็คูณเข้าไปดิ ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยวันเนี้ยนะมิสเตอร์อ่ะได้ให้บริษัทมาทำระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งโบ๊ทก็ดีใจไงโบ๊ทจะได้มีพื้นที่นั่งจัดรายการอย่างนี้ เพราะปกติโบ๊ทก็จะนั่งหลังบ้านที่คุณเห็นนี่แหละ เก้าอี้ตัวนี้โบ๊ทก็ไปยกมาจากสวนหน้าบ้านชั่วคราว เพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วโบ๊ทค่อยเอาไปวางใหม่ เพราะทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเขาทำแล้วเขาก็มีอุปกรณ์มีรถตักดินเงี้ย โอ้ยมันก็ทำให้เก้าอี้โบ๊ทเละเทะไปหมดเลยเงี้ย ก็เลยยกมา เขาก็มีการประเมินค่าใช้จ่ายก่อนทุกครั้งแหละว่าจะทำอะไรอะไร มิสเตอร์เนี่ยเขาเป็นคนวางแผนเงิน เขาก็จะมีที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งเขาก็จะมีบัญชีเงินที่เอาไปลงทุนเพื่อจะหาเงิน เอาไปเป็นบัญชีเก็บเงินอะไรของเขาไว้อะนะ เขามีคนวางแผนเรื่องการเงินดีมากนะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่โพสดูในรายการบ้านของอเมริกาบ่อย ชื่อรายการ HGTV ก็จะมีสิ่งที่ เจอในขณะที่ทำโปรเจกต์ต่างๆ โดยไม่ได้คาดไว้ นั่นหมายถึงต้องเสียตังค์เพิ่มไงโบอะเห็นสีหน้ามิสเตอร์แล้วโบเซ็งแทนไง ช่วยก็ช่วยไม่ได้ไง เพราะตังค์เราไม่ได้มีเยอะ เขาก็ต้องไปคุยกับที่ปรึกษาให้โยกเงินเข้ามาในบัญชีส่วนตัวอย่างเงี้ย ซึ่งเงินลงทุนที่โบทเคยคุยเคยถามเขานะโบทไม่รู้รายละเอียดอะไรมากหรอกว่าเขาทำอะไรยังไงอะเงินลงทุนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าทางที่ปรึกษาการเงินเขาก็คือเจ้าหน้าที่ธนาคารแหละ เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็จะมีแผนกดูแลลูกค้าทั่วไป แผนกเอาเงินลูกค้าไปลงทุน แล้วพอมันได้กำไรขึ้นมาทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะกินเปอร์เซ็นต์ไปตรงนี้นะ เขาจะเอาไปปล่อยกู้ จะเอาไปลงหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขา เงินตรงนี้ จะถอนมาใช้ไม่ได้ ก็จะมีระยะเวลานั่นน่ะ อย่างเวลามิสเตอร์จะเปลี่ยนรถใหม่ มิสเตอร์ก็ต้องไปปรึกษาเพราะเคยไปที่ปรึกษาทางการเงินกับเขาเนี่ย ครั้งหนึ่งไปพบ มิสเตอร์ก็จะคุยอ่ะ ปีนี้นะ จะซื้อรถใหม่ ปีนี้จะเดินทางไปประเทศไทยจะต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะมีการวางแผนกัน แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเพื่อจะใช้ไง แต่ตรงเนี้ย ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าไงจ๊ะ เงินในบัญชีส่วนตัวไม่พอจ้ะบัญชีส่วนตัวเนี่ย <laughs> มิสเตอร์ก็เซ็งไง ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ที่ทำหน้าบ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการทำแพงนะแพง แล้วก็มาเจอ คานบ้านหน้าประตูเนี่ย มันก็จะมีคานที่เป็นไม้อยู่ ทางช่างเขาก็ทำแล้วก็มีหัวหน้าช่างมาดูเขาบอกอ่ะ ตรงเนี้ยมันชำรุดเสียหายก็เรียกมิสเตอร์ไปดูอ่ะห้องใต้ดินมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะมีผลทำให้บ้านทรุดหรืออะไรก็แล้วไป สรุปเสร็จสรรพก็คือต้องซ่อมผมก็ถามว่าเขาคิดเงิน you เพิ่มไหมอ่ะ <laughs> บอกคิดสิ <laughs> แย่เลยอ่ะแล้ว you โอเคไหม No I ไม่โอเคโบนะ ช่วยอะไรก็ไม่ได้อ่ะ you จะทำยังไงอ่ะบอกเดี๋ยว I ต้องโทรไปหาที่ปรึกษาทางการเงินของ I ต้องโยกเงินมาจากบัญชีที่เป็นบัญชีเงินลงทุน ซึ่ง I ไม่โอเคว่าเออ I รู้ you ไม่ happy เลยใช่ไหม <laughs> I ช่วยอะไร you ไม่ได้เลยโบก็บอกว่า you ไม่โทรไปคุยกับแม่ you หรอ เผื่อแม่ you จะช่วยได้โบอะ คือลองแยบไปอย่างนั้นแหละแต่โบรู้ มิสเตอร์อ่ะเขาไม่ขอความช่วยเหลือจากใครจากแม่จากญาติพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ฉันยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้อย่างนี้ไง แล้วครอบครัวเขาอ่ะ เป็นครอบครัวที่ดูแลตัวเองตัวใครตัวมัน แต่ในส่วนของพี่ชายเขานะ พี่ชายเขาอ่ะไม่ได้ทำงานกินเงินกงสีแหละ มิสเตอร์เขาก็ได้เงินกงสีนะ แต่เขาก็มีงานของเขาทำด้วยส่วนหนึ่งนะ คือมิสเตอร์จะเป็นคนที่เอ้ยฉันจะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง เวลาเกิดอะไรขึ้นมาแม่จะได้ไม่ต้องมาพูดทวงไง อันนี้คือในสไตล์ของอเมริกันนะ ในส่วนของมิสเตอร์นะ บ้านอื่นจะเป็นยังไงก็อีกแบบหนึ่งนะ เขาก็คุยเรียบร้อยแล้วโบก็ถามเขาว่า you โอเคไหมอ่ะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่มิสเตอร์บอก ประมาณ 20,000 โอ้โห 5,000 ก็เยอะแล้ว อันนี้เจออีก 20,000 จ้า ก็ต้องเตรียมเอาไว้โบก็บอกมิสเตอร์ว่า ถ้าไม่พอเนี่ย I พอมีอยู่ you เอาของ I ไปก่อนก็ได้นะ แล้ว you ค่อยโอนให้ I ที่หลัง คือมันเป็นเงินเก็บส่วนตัวโบที่โบทำงานเล็กๆน้อยๆสะสมมาไง คือเขาไม่ยุ่งไง จะให้เลยเงี้ย ก็ไม่ได้ เพราะว่าโบก็ต้องเก็บเงินไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน แล้วโบแตะเงินเขาไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ใช้บ้างอย่างนี้ เขาก็บอกไม่เป็นไร <laughs> โอเค ก็จบไป บอกแต่ I มีไม่ถึง 20,000 หรอกนะ I มีประมาณ 10,000 ที่มาพูดเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเรารวยหรือเราจน จะบอกให้เห็นว่ามีค่าใช้จ่ายเวลาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย ไม่ใช่แค่ ฉันอยากมีเขาเพื่อให้เขาดูแลฉัน แล้วฉันก็จะไปดูแลเขา หรือแค่ความรัก แค่ความเข้าใจกันเท่านั้นพอ ตรงนั้นมันเป็นแค่เบื้องหน้าเฉยๆไง พอเราได้เบื้องหน้าได้เขามาแล้วผ่านเบื้องหน้าไปแล้วเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยล่ะ ใครที่ทำงานแล้วมีรายได้ที่เกื้อกูลกันได้ นี่ก็ดีนะ ดีมากๆเลยอะตัวป้าโอ๊ตเองแหละ เพราะป้าโอ๊ตไม่ทำงาน ปีนี้เนี่ยโอ๊ตลาออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเพราะโอ๊ตเหนื่อยเนี่ยโอ๊ตก็รู้สึกไม่ดีสำหรับตัวเองแล้วอะแต่เขาอะไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาโอเคโอ๊ตจะทำไม่ทำเงี้ย เพราะโอ๊ตไม่ได้เป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายโอ๊ตไม่ได้ใช้สินค้าแบรนด์เนมโอ๊ตไม่ได้ใช้อะไรแพงๆ ไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยไงมีช้อปปิ้งไหมมีช้อปปิ้งบ่อยด้วย ก็ช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆ ก็มีขายของ eBay ด้วยแต่เงินที่ได้มาเนี่ย มันก็คือได้กระจิตริดร่อยไง ปีหน้าดูอีกทีหนึ่งว่าอยากทำอะไร จุดประสงค์หลักๆก็คือ เมื่อเราจะมีเขาเนี่ยนะ ให้นึกถึงหลังจากที่มีเขาแล้วด้วยว่าชีวิตที่อยู่กับเขาเนี่ยจะยังไงจะ support เกื้อกูลกันยังไงแค่ไหนได้ บนนึกถึงว่ามิสเตอร์อ่ะเขายังมีเงินไง แต่เงินมันไปอยู่ไอ้บัญชีที่มันไม่ใช่บัญชีส่วนตัวจะมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ยังไงก็ได้อย่างนี้มันไม่ใช่ไงเขาต้องมีการวางแผนบนนึกไปถึงฝรั่งที่ไม่ได้มีเงินเยอะๆอ่ะจะทำยังไงไงอย่างโอ๊ตถามมิสเตอร์ว่า แล้วถ้าเราไม่ซ่อมล่ะเราก็ปล่อยให้เขาทำเฉพาะโปรเจกต์ที่เราจ้างเขาล่ะ มิสเตอร์ก็บอกไม่ได้ เพราะมันก็จะมีปัญหากับตัวบ้านระยะยาว แล้วก็ไปหาดูวิดีโอที่ตัวฐานบ้านมันพัง คือใต้บ้านเรามีห้องใต้ดินมี basement แล้วกำแพงมันทรุดขึ้นมาอย่างเงี้ยโบทเห็นแล้วโบทหวาดเสียวก็เลยเห็นตัวบ้านอ่ะ มันก็ตั้งอยู่บนฐานอีกทีนึงพอมีคานรับ มันก็รับน้ำหนักบ้านเงี้ย หลาย ๆ อย่างนะ ดูแลศึกษาข้อมูลกันนิดนึงนึกถึงเขาบ้างนะคะ แต่ใครที่ได้มหาเศรษฐี อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องคิดเยอะนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>